รางวัลคุณภาพแห่งปี Siam International Award 2023 จัดโดยคุณเบญญาดา โซไต้หยิน บิลเรนโบว์ Rainbow Entertainment TH เวทีรางวัลอวอร์ดระดับสากลที่มีขึ้นในประเทศไทย และหลายประเทศที่เข้าร่วมงานระดับอาเซียน เป็นเวทีอวอร์ดระดับโลกในอนาคต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมชูเกียรติให้กับผู้นำองค์กร นักธุรกิจหรือผู้ที่ประสบความสำเร็จจากทั่วโลกได้บินมาร่วมรับรางวัลอวอร์ดอย่างมีเกียรติในครั้งนี้ จัดขึ้นณหอประชุมใหญ่อาคาร 9 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน NT ถนนแจ้งวัฒนะที่ผ่านมา โดยมีเหล่าดารา เซเลบ นักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมายเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เบญญาดาโสตหยินค่ะ ประธานจัดงาน Siam International Award ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดร.กันนิสาแสงพัทวีนันท์นะคะ รองประธานในการจัดงาน Siam International 2023 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุรเดชพันธุรัตน์ครับ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ที่เป็นรอง
สวัสดีค่ะดิฉันพรทิพย์
ประธาน
ลิมปะภาสที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในงานนี้
สวัสดีครับผมนายองค์การเกปานครับเป็นรองประธานในการจัดงานครับ
ค่ะในการจัดงานครั้งนี้นะคะเราก็ เชิญนักธุรกิจนะคะที่ค่อนข้างจะมีความสามารถและก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเข้าตานะคะในการที่เราคัดเลือกเข้ามาที่เป็นหนึ่งในแบรนด์สินค้าหรือเป็น product ต่างๆเนี่ยทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกที่เดินทางเข้ามาเนี่ย ได้รับเกียรตินะในการขึ้นรับรางวัลของทางเราแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ
โดยในทางนี้นะครับเราได้มีการพิจารณาทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเราได้พิจารณาทั้งในอาเซียน ประเทศเวียดนามประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ประเทศกัมพูชา และประเทศลาวนะครับ แล้วก็ในทวีปยุโรปเช่นอังกฤษ อเมริกา ฝรั่งเศสนะครับผม ตรงนี้เราได้การตอบรับที่ดีในครั้งนี้ครับ แล้วก็ในอนาคตเราอาจจะมีการไปจัดในต่างประเทศด้วยนะครับผม
และ
โดยเกณฑ์การคัดเลือกสำหรับดารานะครับ
ค่ะ
เราได้ดูจากผลงานในการถ่ายทำในการฉายออกอากาศนะครับผม โดยที่เราใช้เกณฑ์การคัดเลือกโดยที่ทางกรรมการได้ตั้งมานะครับ
ค่ะก็ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะก็มี feedback กลับมาค่อนข้างดีเยี่ยม 100% นะคะก็มีหลายท่านนะคะเดินทางเราก็ปลื้มใจมากเลยค่ะในฐานะผู้จัดงานก็มีเดินทางมาแล้วก็ร่วมเดินพรมแดงในครั้งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านค่ะ ที่ได้รับคัดเลือกรับรางวัลอันทรงเกียรติในปีนี้และครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่ได้รับรางวัลและได้คัดเลือกนะคะเข้ามาตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขกับรางวัลนี้แล้วก็ หวังว่าปีหน้าท่านจะได้เดินทางเข้ามาร่วมอีกครั้งค่ะ
ก็รางวัลนี้ก็คือให้คนที่ประสบผลสำเร็จนะคะมารับรางวัลนี้แล้วก็ภูมิใจกับทุกๆท่านนะคะที่มารับรางวัลในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ปีหน้าก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในเพจค่ะ Siam International Award อะค่ะแล้ว IG อะค่ะ Siam International Award เหมือนกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบ